พาพี่น้องมาเบิง มาชมนะครับ เวที เสียงวิหคสาขา2นะครับเป็นหมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งเสียงวิหคนะครับ หมอลำวงใหญ่หมอลำซิ่งวงใหญ่ แดนเซอร์หล่นเวที กำลังตัดต่อเวทีนะครับ พี่น้องเมืองครับอันนี้เฉพาะตัวเวที นี่ไงคัก พี่น้องไงคัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ห้องนั่งลาน สูงมากครับเวลาที่สูงมากๆเลย นกเฮ็ดสไตล์ หมอลำเสียงอีสานสมัยตะกอนครับพี่น้องนี่เวทีสูง2 เมตร กำลังตัดต่อครับ ซื้อเวทีเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เราขึ้นไปชมก่อน นี่พี่น้อง หาหมอลำสิ่งยังไงมาใหญ่เทีย ก็พูดแล้วนั่งญี่ปุ่นหรอสมัยนอน นี่ครับเวที เวที ตรงนี้ป้องขึ้น แล้วต่อให้นกไปนอนเนี่ย เราเห็นบูดเสียบเลย สวัสดีครับขอให้ปังๆครับขอบคุณครับ มาเบิ่งงานครับ สูงสมใจบ่บัดนี้ นกมักแบบเวทีสมัยก่อนพี่น้อง เวทีสมัยตั้งแต่ยุค 60 เวทีสูงๆ คือแม่นก แม่นกน้อยเสียงอีสาน เสียงวิหคลำซิ่งครับ เสียงวิหคลำซิ่งนำโดยนกพงศกร แล้วก็ดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขนะครับ เป็นหมอลำซิ่งวงใหญ่นะครับ ใหญ่เวทีใหญ่ กำลังรอเจ้าภาพอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังสิเปิดรับสมัครนะครับผม แดนเซอร์นะครับ แดนเซอร์ 40 ชีวิตนะครับ แดนเซอร์ 40 ชีวิตนะครับ เวทีสูงแบบยุค 90 ครับ เวทีสูงแบบยุค 90 แบบสมัยที่แม่นกน้อยกำลังดังๆนะครับ แม่นกน้อยเสียงอีสานตอนดังคักๆนะครับ เป็นเวทีสไตล์นั้นนะครับ เป็นเวทีที่หาชมในยุคนี้ไม่ได้แล้ว กะสิสูงแหน่จักหน่อย สูงแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง แล้วนกปิ้นไปให้เบิ่งครับ สูงแหน่จักหน่อย เป็นเวทีต่างระดับนะครับ อันนี้คือตัวเวทีอย่างเดียว บ่ใส่นั่งร้านนะครับ เดี๋ยวให้เขาเจ้าตัดต่อชั้นเวทีแล้ว นกจั่งสิให้เขาเจ้าใส่นั่งร้านนะครับ ใส่นั่งร้านขึ้น เบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นรูปแบบใด แต่บอกได้เลยว่าหาชมที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ มีแต่ใน VCD นะ หมอลำที่ฮ้านสูงๆ จับมือได้นะครับ มอบรางวัลได้นะครับผม ยื้อเอา <laughs> ยื้อเอาจักหน่อย ประชันกับวงแสนวุ่นวาย <laughs> พี่น้องบางคนถามว่า เอ้า หัวหน้านกเฮ็ดสาขา 2 ขึ้นมา เป็นหมอลำซิ่งนะครับ แล้ววงใหญ่จะเป็นยังไง ก็วงใหญ่ นกยึดอยู่ที่วงใหญ่นะครับ นกนี่คือนกกับลูกคือยึดอยู่ที่วงใหญ่ คือหมอลำเสียงวิหคลำเรื่องต่อกร แต่ว่าวงลำซิ่งนี่ นกให้พี่เหมยเป็นผู้นำทีมงาน เวลานกไม่ได้ไปก็จะมีดอกเหมย แล้วก็มีลูกบงอีกนะครับ หลายชีวิตนะครับ ไปแทน มีรถ 10 คันนะครับ มีรถ 10 คันนะครับ มีรถ 10 คัน มีแดนเซอร์สุด มีโชว์อลังการ เหมือนหมอลำหมู่ทุกอย่างเลยครับ แต่ของเราเล่นเป็นลำซิ่งนะครับ เป็นลำซิ่ง มีตลกนะครับ มีลำซิ่ง มีตลก มีโชว์ให้ดูนะครับ เล่นถึงตี 3 เลทได้สูงสุดไม่เกินตี 4 นะครับ ในราคาจ้างนะครับผม ราคา 190,000 200,000 นะครับ ในราคาที่ย่อมเยา เพราะว่าตอนนี้วงใหญ่มันก็ 300,000 แล้ว วงใหญ่เสียงวิหคตอนนี้มัน300,000แล้วนะครับ แต่ว่าวงนี้นะครับไม่ต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแสงสีเสียง เวทีนะครับ ใหญ่ขึ้นกัน นะครับ ก็คือมีช้อยให้เจ้าภาพเลือกเพราะว่าตอนนี้นกเสียงานไปหลายแห่ง งานที่งานชนงานต่างๆเจ้าภาพถามว่าไปได้บ่แบบนั้นแบบนี้นะครับมีเงินเท่านั้นเท่านี้อันนี้คือตัวเลือกที่ดีนะครับตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าภาพตอนนี้ ก็เลยเห็นเป็นลำสิ่งขึ้นมาครับลำสิ่งวงใหญ่ครับ มือใดนกแลนงานใดคุยกับเจ้าภาพใดไปได้มาได้ก็ เจอกันกับนกพงศกรอาอายสกุณาพร เปลี่ยนขึ้นเมืองกัน เป็นทั้งสี่ติ นี่ครับพี่น้อง กำลังตัดต่อนะครับเวทีสูง เกี่ยวเดี่ยวมากเลยครับ มีรถแห่มีลำสิ่งมีลำเลืองครับตอนนี้คือครบวงจรเลยของเสียง V6 นะครับ เราหมุนตีนเป็ดว่าตรงกันมันเลยเป็นจังไดบุนี่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเมืองโครงสร้างเวที นะครับเจ้าภาพฝากจับจองได้เลยนะครับ เราจะเปิดฤดูกาล ปีนี้เลยนะครับ เปิดฤดูกาลปีนี้เลยนะครับ เวทีกำลัง ทำไปเรื่อยๆนะครับ ซ้อมกับที่ซ้อมอยู่นี่แหละครับ รอเมืองผลงานก่อนจังว่ากันกันเลย อันนี้เหล็กนั่งร้านนะครับนกก็จะได้มาปรับตัดต่อ อันนั้นข้านไฟแม่อัดนะครับครบทุกอย่าง รถบัส2 คันนะครับ รถบัส2 คัน ตอนนี้เวทีเขากำลังเล็งเห็ดอยู่ครับ เพื่อให้เสร็จเร็วที่สุดนะครับ มันค่ารถ ปกติมันจะได้ดึงเขามา มันค่ารถศิลปินจอดสายลายอยู่ รถผู้ใดแน่ปะนี่ ใช่ครับเวทีสูงแต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคในการรับตังค์หรอกครับหันคนเสียหายอีหลีกะ ยื่นให้ได้ครับมันก็สูง2 เมตรครับเดมือขึ้นหอดพอดี สูง2 เมตรบวกกินเป็ดกับ2 เมตร โอ้ย สวัสดีทั้ง 3,000 กว่าท่านนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับ นกกะล่อ รุ่นอยู่ว่าผลงานจะออกมาตรงที่เจ้าของวางแผนไว้บ่ เวทีก็เฮ็ดบ่ยากครับพี่น้องตั้งฐานตั้งฉากขึ้นตึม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  ปังมากเสียงวิหคขอบคุณครับ เฮงๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ เอ๊ะมื้อนี้สร้างเพิ่นบ่เข้าบ่นอ โอ้พี่น้อง คิดพ้อสมัย เป็นเด็กน้อยครับ ไปเบิ่งหมอลำอยู่กี้มีตั้งแต่คณะแบบว่าเวทีมันสูงๆนะครับ ทุกมื้อนี้ก็ปรับรูปแบบตามยุคตามสมัยเนาะมีเวทีต่ำเวทีน้อย แต่ว่านกว่า นกยังอยากอนุรักษ์ไว้ครับ จะมีดราม่าก็ช่างครับว่าเอาคือเฮ็ดสูงแท้คือเฮ็ดนี่แท้นะครับนกมองว่ามันไม่มีให้ดูแล้วถ้าเกิดว่า เขาอนุรักษ์ เขาเฮ็ดขึ้นมาให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งของวงเฮานะครับ มันก็สิ ดูดีไปอีกแบบหนึ่งอยู่นกว่า คนก็นั่งเบิ่งเอาเลือกบางทีมันเหลียวเห็นแล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ <laughs> พักผ่อนบ้างนะครับพี่นกขอบคุณมากครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
เป็นไดพี่น้องเป็นไดคือบอนะครับเสียงวิหคสาขา2เสียงวิหค2นั่นก็คือมาในรูปแบบของลำซิ่งลำซิ่ง ซุมื้อนี้ลำซิ่งกับพุ่นเนาะสมัยตะกี้โอ้ลำซิ่งนี่หลักหมื่นเด้พี่น้อง 4-5 50,000 7-8 หมื่นนี่ก็ว่าคักแล้วเดี๋ยวนี้ลำซิ่งตกไปอยู่ 200,000นะครับเพราะว่าอย่างค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ความยิ่งใหญ่เวทีแสงสีเสียงการลงทุนต่างๆบุคลากรมันเพิ่มขึ้น ดังนั้นราคาก็เลยกระโดดถีบขึ้นไป นะครับแตะ 200,000 แทบที่สิสุกวงนะครับใหญ่ๆที่เห็นนี่ก็คือไม้พัชรีแพ้วเผานะครับแพ้วเผานี่ก็อาจสิ ขยับไปเป็นหมอลำหมู่พุ่นละ มีการซ้อมลำซ้อมหยังนะครับมันมีตลาดเขาเรียกว่าตลาดผู้ส้มนี่อยู่ในราคาหลักแสนต้นๆนี่ต้องการ หมอลำนะครับอยู่ในราคาแสนต้นๆนะครับหลักหมื่นหลักแสนดังนั้นผู้บริโภคก็ที่สามารถที่จับต้องได้ว่ามีงบประมาณเท่าใดนะครับ หมอลำมีอยู่ราคานั้นราคานี้นะครับจังบอโจ ก็สิเฮ็ดคือกันนั่นก็คือราคาอยู่ 220,000 สอดแจ้งนะครับนั่นคือของบอโจ ลำเพลินโชว์จับมือกับเฮียหน่อยก็เป็นผลดีนะครับนี่คือบอสนกก็หันมาจับตรงจุดนี้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าบางครั้งคิวงานคิวใหญ่แฟนคลับอาจอยากได้คิวใหญ่อาจสิได้นำเสนอว่าคันวงใหญ่บ่ได้เอาวงน้อยเอาลำซิ่งไปบ่นะครับเป็นการจับขึ้นมาแล้วก็ซุมื้อนี้ก็มีรถแห่อีก สำหรับนกพงศกรนะครับ